มีคนถามว่า ข้อต่อ DeWALT ตัวเนี้ยรวมถึงตัวอื่นๆด้วยแบบธรรมดาที่ไม่มีไฟเนี่ย ใช้กับไขควงกระแทกยี่ห้ออื่นได้ไหมคำตอบคือได้เพราะ มาดูกัน อันนี้ ปากจับของไขควงกระแทกทุกยี่ห้อเนาะมันจะเป็น hex 1/4 นิ้วเป็นขนาดมาตรฐาน สามารถเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วมีคำถามต่อว่าใช้กับ สว่านที่เป็นปากจับ3ทางได้ไหมโดยเฉพาะสว่านยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ DeWALT คำตอบก็คือได้อีกแหละเพราะว่ามาดูปากจับอันนี้เป็นสว่าน Milwaukee FPD2 เนาะ ปากจับ3ทางแบบเนี้ยมันจับได้หมดเลยนะทั้งก้านกลมแล้วก็ก้าน hex ซึ่งจริงๆแล้วก้าน hex ตัวนี้ มันก็คือ แบบเดียวกันเป๊ะๆกับ ก้านของดอกไขควงที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้น มันก็ใช้ได้หมดเนาะ แต่จะต่างกันนิดนึงถ้าเป็นไขควงกระแทกก็เสียบเข้าไปแล้วใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นสว่านเนี่ยเราก็ต้องเอามือหมุนให้มันล็อกหน่อย เหมือนเวลาเราใส่ดอกสว่านอะ ล็อกกึ๊บมีเสียง แคลกละ เห็นไหม มันใช้ได้หมดนะครับ ทั้งสว่านและไขควงกระแทกไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตาม